สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรกมลถึงแสง หมู่เรียน 62/20 รหัสนักศึกษา 624110045 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับภาชนะดินเผา วัฒนธรรมหยางเชาอารยธรรมจีนค่ะ เราจะมารู้ประวัติเกี่ยวกับภาชนะดินเผานี้นะคะ วัฒนธรรมหยางเชานะคะ หนึ่งในวัฒนธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในยุคหินใหม่ มีพบแพร่กระจายอยู่ทางภาคกลางของสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก โดยเฉพาะหม้อเขียนสีที่มีลวดลายวิจิตรงดงาม นั่นคือวัฒนธรรมหยางเชาค่ะ มีร่องรอยของวัฒนธรรมหยางเชาถูกค้นพบในปี 1921 โดยชื่อหยางเชานะคะ มาจากหมู่บ้านที่ค้นพบครั้งแรก จากหลักฐานทางโบราณคดีที่พบนะคะ กำหนดอายุได้ประมาณ 5,000 ถึง 3,000 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ ภาชนะดินเผาของหยางเชานะคะ มีลักษณะพิเศษ มีรูปทรงที่หลากหลาย ได้แก่ไห อ่าง ภาชนะสามขา ขวดที่หลากหลายรูปทรงนะคะ แล้วก็เขียนสีด้วยลวดลายที่ซับซ้อน ช่างชาวหยางเชานะคะ จะปั้นหม้อด้วยมือค่ะ โดยไม่ใช้แป้นหมุนนะคะ แล้วก็เขียนสีบนภาชนะด้วยสีขาวแดงและดำนะคะ มีทั้งลายเลขาคณิต พืช นก สัตว์ แล้วก็ใบหน้ามนุษย์นะคะ เป็นต้น หยางเชานะคะ แม้จะเป็นวัฒนธรรมในยุคหินใหม่ในระยะเริ่มต้น ที่เริ่มปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นการเกษตรนะคะ แต่ก็ได้สร้างภาชนะเขียนสีที่มีทั้งรูปร่าง และลวดลายที่สวยงาม มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ จึงนับได้ว่าวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ในลุ่มแม่น้ำฮวงโห ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดวัฒนธรรมหนึ่งของจีนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ